นี่นี่นี่องุ่น นี่นะครับ อย่างนี้ก็ยังอยู่ได้อีกนานนะพ่อเนาะ
เอออยู่ได้อีกนาน
อ๋อ
อันนี้ทีหลังเนี่ยเขาจองหมดแล้วนะเขารู้ว่าชุดมันจะหมดเนี่ยเขาปลูกเชือกแดงเนี่ยเขาหมดแล้ว
อ๋อ
ไม่สามารถตัดของเขาได้
เนี่ยนะครับ
อ่า
อ๋อ
<laughs> บางคนชอบกินลูกเล็กๆเหมือนไข่ปลากัดไปแล้วเตาะเตาะ
อ่าครับ อ่าครับผม
กรอบกรอบ
นั่นแหละก็ตัดไปให้เยอะ
ขอบคุณครับพ่อ
เลย อ่าฮะ
นี่นี่นี่
เดี๋ยวแฟนเห็นโดมก็มาอีก
แถวนี้เรียกว่าต้องจองข้ามปีนะพ่อเนาะ
ไม่ต้องข้ามแล้ว
<laughs>
มาไม่ทันสีแดงนะ
ที่แดงนี่เป็นเป็นสายพันธุ์อะไรพ่อ
สายพันธุ์เขาเรียกไอ้คารินัน
อ๋อ
อร่อยมากอร่อยมากลูกจะมีสองสีสามสี
อ๋อ
เริ่มตั้งแต่แดงชมพูเงี้ยออกมาเป็นเรื่อง
อ๋อ
หมดภายในวันเดียว
เออโลแพงไหมพ่อ
อ่าร้อยห้าสิบเหมือนกัน
อ๋อ
ไม่แพงถ้าใน
ของถูกของถูก
ถ้าในตลาดก็สองร้อยห้าสิบ
ขายราคาเดียว
<laughs> อ่าครับ
สองร้อย
ขายราคาเดียวหมด
อ๋อ
สองร้อยห้าสิบสองร้อยแปดสิบ
นี่
เขาบอกมาเอานี่ดีกว่ายาก็ไม่มี
องุ่นอู่ทองปลอดสารพิษ
องุ่น ปลอดสาร
นี่เนี่ยการันตี
<laughs>
<laughs> ครับ